การสวดพาหุงมหากาให้แก่ญาติโยมเป็นเพราะอะไร เพราะพาหุงมหากานั้นเป็นบทสวดที่มีค่าที่สุด มีผลดีที่สุด เพราะเป็นชัยชนะอย่างสูงสุดของพระบรมศาสดา จากพญาวสวัตตีมาร จากอาลวกะยักษ์ จากช้างนาลาคีรี จากองคุลิมาน จากนางจินจมานวิกา จากสัจจกะนิครน จากพญานันโทปนันทนาคราช และท่านท้าวพกาพรหม เป็นชัยชนะที่พระพุทธองค์ทรงได้มาด้วยอิทธิปาฏิหาริย์และด้วยอำนาจแห่งบารมีธรรมโดยแท้ ผู้ใดได้สวดไว้เป็นประจำทุกวัน จะมีชัยชนะ มีความเจริญรุ่งเรืองตลอดกาลนาน มีสติระลึกได้ จะตายก็ไปสู่สุคติภูมิ